เราทำอะไรที่เป็นอินดี้หรือใต้ดิน
วันสี่ห้า
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในกระแสหลัก เพราะเราเชื่อว่ากระแสหลักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชั่วคราว
งั้นวันเสาร์กูเข้าเสริมก่อนแล้วเดี๋ยวกูไปหามึง
แล้วก็เราไม่สามารถ ห้ามปล่อยให้กระแสหลักมันเป็นเจ้านายเราเราในฐานะศิลปิน
นั่งนั่งบี ที เอส ลงสีลม
หรือคุณในฐานะคนทำรายการต้องเป็นคนกำหนดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่มาปล่อยให้คนดูมากำหนด
ต่อสองสายอ่ะ
เพราะไม่งั้นมันผิดแล้ว ไม่งั้นคนดูก็ไม่ต้องการวูดดี้ไม่ต้องการคนมาทำเพลงเขาก็ทำเองอะดิถ้าเขาจะเป็นคนกำหนด
ลงป่ะ ลงลงตรงนั้นนะใช่ป่ะแล้วก็ต่อสายหนึ่งใช่ป่ะ
หลังจากนี้ไปจะยังไงต่อฮิวโก้ชีวิต
ก็ทำดนตรีไปเรื่อยๆ
ตรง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 คอโลตัสใช่ป่ะ
แต่เร็วๆนี้ก็คงจะมีงานคอนเสิร์ตต้นปีหน้า
น่าจะเมื่อไหร่กะไว้ไหมช่วงเดือนไหน
ต้นต้นปีหน้าไม่ประมาณกุมภาอย่างเร็ว
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูไปของกูเองไปหาจบ
ครับตั้งแต่เห็นคุณเล่นอยู่ในละคร จนดิ้นรนกับการทำเพลงหลังจากนั้นก็ไปเป็นสิบล้อ
แต่กูต่อเสียงรถไฟก็ไง
งงๆไปอยู่ช่วงหนึ่งหายตัวไปกลับมาอีกทีว้าวฮิวโก้ชีวิตที่คุณเดินทางมาโดยตลอดเนี่ย
เสียงรถไฟไม่มี สายจากสยามไปขี่ไป
เดินทางค้นหาตัวเองสุดท้ายแล้ววันนี้คุณ คุณบอกได้ไหมว่าคุณได้อะไรบ้าง
เออ
ความรู้อย่างหนึ่งที่ได้ก็คือ มันมี คุณอแมนด้าเขาเคยบอกเราอย่างหนึ่งว่าในวงการบันเทิง
เอาให้กลับไปด้วยนะ เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไม่มีอะไรสามารถเกิดขึ้นได้จนกระทั่งมีอะไรเกิดขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว เราเองจะดิ้นรนทำอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ามันไม่มี อีกคนนึงหรืออีกกลุ่มนึง เข้ามาสนใจหรือมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้ววันที่หนึ่งเดี๋ยวมาหนึ่งหาบ้านนี้ให้
อีกอย่างหนึ่งที่
เรื่องอะไร
ผมเรียนรู้แล้วก็ผมเริ่มสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่ามนุษย์คนเราเนี่ยสำคัญที่สุด
ไอ้ที่บอกเดี๋ยวไปหาสถานการณ์ เดี๋ยวกูไปต่อเนี่ยต่อวันสายสีอ่ะ
ถ้าคุณไม่มีคนหรือไม่มีเพื่อนหรือไม่มีแก๊งหรือไม่ร่วมจับมือกับคนอื่นเนี่ย ชีวิตคุณจะไม่มีความสุข เงินทองก็เท่านั้น คนแหละคือ คือทรัพย์สิน คนในชีวิตเราเนี่ยคือทรัพย์สินที่มี
เออเดี๋ยวกูโทรไป
คุณค่ามากที่สุด
ถ้าถามฮิวโก้ว่าใคร มีอิทธิพลต่อเขามากที่สุดในตอนนี้ ก็คงเป็นลูกชายวัยสิบเดือนของเขาแหละครับที่กำลังน่ารักแสนสน และรายการเราจะเป็นที่แรกครับ ที่ทั้งสามคนทั้งพ่อแม่และลูก จะมาเล่าเรื่องราวสุดประทับใจของชีวิต ตอนนี้อยากเห็นคุณแม่และคุณหลานมาก
นี่ไงครับ
แน่แน่
สวัสดีคร
นี่ไงคัรับ
บสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮอปเปอร์
สวัสดีครับฮาน่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้น่ารักมาก
สุดเลย
กี่เดือนแล้วนะครับเล็ก
นี่สิบเดือนแล้วจ้ะ
สิบเดือนจะเพิ่งสิบเดือน
สิบเดือนแล้ว
ใช่
นะครับชื่อฮาร์เปอร์ใครเป็นคนตั้งตกลงฮาน่าหรือ
เนาะ เล็กเล็กเป็นคนตั้งแต่ข้างหน้าเอามาให้เขาเลือก
ตัว H
หลายๆหลายๆชื่อด้วยตัว H ไง H Family เรา
เพราะว่าฮิวโก้
ฮาน่า
ฮาน่า
และอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นตัว
เออ
H เหมือนกัน
จะได้เซ็นจดหมายว่า H H H
อ่า
อ่า ใช่
H H H
ก็ Harper Harp ก็เป็น mouth organ เราก็เรียกว่าเป็น
ครับ
harp blues harp อะไรเงี้ยเทวดาก็เล่น harp
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยพอคลอดออกมาเนี่ยแล้วเริ่มโตขึ้นโตขึ้น เราเริ่มเป็นห่วงมากขึ้นเพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็เยอะอยู่ถูกไหม เราก็ไม่มีเวลาได้
กับลูกบ่อยสักเท่าไหร่ปีที่ผ่านมา เราก็ใช่มันก็มันก็ยากเพราะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแหละผมรู้สึกว่าคิวและก็การกำหนดชีวิตมันกลับมาอยู่ในมือเราแล้วหลังจากเราได้พิสูจน์ให้เจ้านายที่นู่นเห็นว่าเราคุยรู้เรื่องเราทำอะไรเป็น
ครับ อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเออเราเราเริ่มมามาวางเวลาให้เป็นครอบครัวเป็นที่สำคัญที่สุดครับ
เขาคุยรู้เรื่องไหมฮะนะ
รู้เรื่องนะคะเข้าใจหมดทุกอย่างฉลาดเกินจนเรากลัว
ผู้ชาย
<laughs> อะไรทำอะไรลูกรู้ทันหมดเลยอะ
เช่นเช่นอะไรบ้าง เช่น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 
สมมุติว่าเราเอาของเล่นเขาไปซ่อนตรงไหนเขาก็จะหาเจอหรือเขาได้แบบเขาหูดีมากนิดนึงอ่ะเราพยายามแบบแอบพยายามยังไงก็ตามเขานี่หูดีมาก
น่าจะเป็นนินจาได้อะรู้สึกว่าอนาคตเขาน่าจะเป็นนิน นินจาหรือหรือสายลับหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาหูดีและตาดีถ้าเขาเห็นเม็ดฝุ่นอยู่บนพื้นเนี่ยเขาจะเข้าไปหยิบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเขาเขา
ใช่ได้เส้นหนึ่งสมมติฮาน่าพาขึ้นไปบนห้องใช่ไหมเสื้อผ้าจะแขวนเยอะมากเขา
อ่า
โอ้
จะเห็นด้ายอันนึงที่มันออกมาจากกระโปรงแล้วเขาก็จะดึงออกมาคือเราแทบไม่เห็นแต่เขาแบบเห็นแล้วทุกอย่างก็จะหยิบเข้าปากหมดเลย
ละเอียด
คุณรู้สึกว่าลูกคุณตายไปอย่างนี้
ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนคงคิดว่าลูกตัวเองเป็นอัจฉริยะ
ถูก
อ่า
จริง
แต่ว่าเราเราสายพันธุ์นี่เราหลากหลายมากนะคือทั้งฮันน่ากับเล็กเนี่ยเชื้อสายนี่แบบหลากหลายพอสมควรเพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกเราจะหน้าเหมือนใครก็คงน้อย
อ่า เออ
เอออาจจะ
ของคุณนี่มีสายไหนบ้างครับ
ฮาน่าก็จะมีผสมแขกกับพานนะนะคะ
อ่า
อืมครับ
ใช่แล้วก็ของเล็กก็มีรัสเซีย
สม พันธุ์ผสม
รัสเซียอังกฤษไทยอังกฤษ
ไทยอังกฤษ
สรุปแล้วประมาณกี่เชื้อชาติครับน้องฮาร์เปอร์ประมาณ
ประมาณห้าเนี่ย
ห้าห้าห้าแต่ตอนเล็กๆเราจะมีอันหนึ่งเขาบอกอุ้ยทำไมลูกเราหล่อจังเลยน่ารักจังเลยเราไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนน่ารักหล่อขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่เราพอกลับย้อนไปดูตอนนั้นที่เราพูดเนี่ยเขายังหน้าเป็นแบบหนอนๆอยู่เลยคือไม่น่ารักขนาดนั้นน่ะแต่เราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็
ห้า ใช่ตอนนั้นแบบ ใช่
อุ้ยลูกเรามันน่ารักที่สุด
หลง หลง
ก่อนนอนก็มานั่งคุยกันอืมมากเลยนะเหมือนแบบหลงลูกมากอะไรเงี้ย
สามีเปลี่ยนเยอะไหมครับหลังจากที่วันที่มีลูก
ก็เขาเสมอต้นเสมอปลายอยู่ดีก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยทุ่มเทให้ลูกจะรักลูกมากกว่าภรรยาแล้วคือเห็นหน้าไปรับที่ airport เนี่ยพุ่งเข้าหาลูกอย่างเดียวเลยแล้วค่อยมาทัก
อ๋อ
ทักภรรยาบนบนรถบนรถแล้วก็จะลืมแล้วลืมทั้งแม่ทั้งลูก
เนี่ยมันก็นะรักลูก
ใช่ อันนี้ก็เป็นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเขาคือแก้วตาดวงใจสุดๆแล้วด้วยความที่เขาทุกอย่างเขาแบบมีอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาเดี๋ยว bye bye ได้สวัสดีได้ตบมือได้แล้วก็เต้นได้อยู่ตอนนี้พอเปิดเพลงปุ๊บเขาจะแบบ
โยกแล้วเหรอ
โยกแล้วอะโยก
โยกแล้วเหรอครับโยกแล้วเหรอครับโยก
โยกแล้วล่ะอ่ะให้พี่พี่ร้องเพลงไหมครับก็จะโยกแบบ
เอ้ยเอาไหมครับฮาร์เปอร์เขาชอบเพลงอะไร
เอาว่าเอา ได้หมดเลยเขาได้ได้
แนวไหนเขาชอบแนวไหนเขาเขาเขาเต้น
อะไรที่มีจังหวะ
โจะโจะจังหวะจังหวะ
เขาเต้นเพลงคุณพ่อเขามาฮะ
เจาะเจาะ
เต้นเต้นเขา
เป็น เข้าไปดูในเน็ต
ใช่เขาเขาน่าจะเปิดคอมใช่ไหมแล้วเขาก็ไปยืนหน้าค เขาก็โยกแล้วเขาก็ฟังแล้วก็ตีตีแล้วก็โยกอะไรเลย
ขณะที่ฮาน่าตั้งครรภ์ได้สี่เดือน เป็นช่วงเดียวกับที่ฮิวโก้ต้องไปโปรโมทงานเพลงที่อเมริกาครับ ทำให้เธอต้องย้ายไปอยู่นิวยอร์กด้วย ต่อมาฮาน่าก็ย้ายมาอยู่ลอนดอนครับ เพื่อวางแผนที่จะคลอดที่นี่ แต่พอฮาน่าตั้งครรภ์ได้แปดเดือน ก็เกิดอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงครับ จึงตัดสินใจกับฮิวโก้ว่าจะกลับเมืองไทย กลับประเทศเพื่อความสบายใจ ถึงฮาน่าจะกลับมาก่อนครับ แต่ด้วยความโชคดีแหละครับฮิวโก้นั้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจงานเพลงที่เมืองนอก ก็เดินทางกลับมาเมืองไทยทันวันคลอดพอดีครับ ตลอดเวลาที่ฮิวโก้คบกันกับฮาน่าด้วยภาพลักษณ์ภายนอกของทั้งคู่ทำให้หลายคนคิดแหละครับว่า เอ๊ะ ทั้งสองคนอาจจะคบกันได้ไม่นานเลยครับ เพราะว่าแตกต่างกันเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็ลงเอยแบบหวานชื่น ซึ่งเขาทั้งคู่ก็จะมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ให้เราฟังกันครับ คือตั้งแต่ตอนที่คบกันเนี่ยหลายๆคนในวงการเพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะสองคนนี้จะแต่งงานกันได้หรือหรือว่าอยู่กันได้หรือเปล่าเพราะมันต่าง
ไปจะรอดไหม
ใช่มันต่างกันเหลือเกินฮาน่าว่าไงตอนนี้
จริงๆเราต่างกันในบางส่วนแต่เราก็เหมือนกันในส่วนที่สำคัญเราชอบทำกิจกรรมคล้ายๆกันนิสัยคล้ายกันชอบ
นิสัยอะ รสนิยมไม่เหมือนกันแต่นิสัย
ชอบทานอาหารคือคือนิสัยนี่เหมือนกันเลยอะแต่ว่ารสนิยมบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยจะลูกจ๋า
อ่า คุณคุณบอกผมว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าฮาน่านิสัยเหมือนคุณแล้วแต่งงานกันแล้วจะเป็นยัง